มิ้นแลน Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ แฮนเซนมองไปที่อีซา พวกเขาทั้งคู่ดูสับสน สิ่งนี้มันคืออะไรกัน มันดูเหมือนกับสมบัติซีโนเจนิกชิ้นหนึ่งแต่มันไม่ใช่สมบัติ มันเป็นเหมือนกับสิ่งมีชีวิต แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต เจดรัมเป็นสิ่งมีชีวิตและพวกมันก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติ พวกมันไม่ใช่บางสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยมือ แต่ตัวอักษรสลักอยู่รอบๆระฆังน้อยนี้ และมันบ่งบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ โอเค บิ๊กคิง ทำไมเจ้าถึงลักพาตัวพวกเรามาที่นี่ แฮนเซนถามระฆังทองแดง บิ๊กคิงเบลกรอกตาแล้วกระโดดขึ้นมา มันพูด เจ้าหมายความว่ายังไงที่พูดว่าลักพาตัว ข้าช่วยพวกเจ้าเอาไว้ นี่เจ้ามองไม่ออกหรืองั้นหรอ อย่าพูดจาใหญ่โตถ้าเจ้าไม่รู้เรื่องอะไร เด็กน้อย เจ้าช่วยพวกเราเอาไว้ จากอะไร แฮนเซนมองไปที่บิ๊กคิงเบลด้วยความสับสน <laughs> นี่เจ้าไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง แต่พวกเจ้าก็ยังเข้ามาในทะเลสปิริตศักดิ์สิทธิ์ พวกเจ้าคงจะอยากตายมากสินะ ถ้าไม่ใช่พวกข้าช่วยพวกเจ้าเอาไว้แล้วก็ พวกเจ้าทั้งคู่ก็คงจะเหลือแต่กระดูกเหมือนกับเขา ระฆังทองแดงกระโดดลงบนหัวกะโหลกของโครงกระดูกขณะที่พูดออกมา เขาเป็นใครกัน แฮนเซนถามด้วยความสงสัย แต่เดิมเขาคิดว่าโครงกระดูกนั้นเป็นเจ้าของบิ๊กคิงเบล แต่ตอนนี้มันดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นแบบนั้น <laughs> ขยะชิ้นนี้น่ะเหรอ เจ้าคาดคิดให้ข้าจำได้ว่าเขาคือใครหรือยังไง เขาก็แค่เบี้ยตัวหนึ่งที่ไม่ได้ต่างไปจากฉากหลังของเรื่องราวนี้ บิ๊กคิงเบลพูดพร้อมกับเบะปากด้วยความดูถูก แฮนเซนไม่เชื่อคำพูดของระฆัง มันไม่มีทางที่คนธรรมดาคนหนึ่งจะเป็นผู้ควบคุมเทคโนโลยีที่พิศวงอย่างวาฬขาวนี่ ถึงแม้เขาจะไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งอะไร แต่เขาก็สามารถใช้วาฬขาวเพื่อต่อกรกับสิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าคนหนึ่งได้ เขาตายได้ยังไง อีซาถามบิ๊กคิงเบล บิ๊กคิงเบลกรอกตาของมัน เขาคิดว่าถ้ามีเครื่องจักรประหลาดนี้จะข้ามทะเลสปิริตศักดิ์สิทธิ์และเอาสมบัติของผู้นำเซเคตไปครอบครองได้ แต่เขาไม่ได้รู้ถึงพลังของทะเลสปิริตศักดิ์สิทธิ์ เจ้าสิ่งนี้ไม่มีโอกาสจะต่อต้านพลังของทะเลได้ ไม่แม้แต่น้อย เขาตายตั้งแต่ก่อนที่จะไปถึงเมืองศักดิ์สิทธิ์ซะอีก มีเพียงแค่กระดูกของเขาเท่านั้นที่เหลืออยู่ หลังจากนั้นบิ๊กคิงเบลก็กระโดดขึ้นไปบนแผงควบคุมและพูดอย่างโอ้อวด แต่สิ่งนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจ ดังนั้นข้าจึงเก็บมันเอาไว้ในฐานะของที่ระลึก แฮนเซนรู้ว่าบิ๊กคิงเบลพูดถึงวาฬขาว เขามองไปที่โครงกระดูกและพูดกับอีซา คนนี้คงจะมาเป็นเวลานานแล้ว เขาไม่ได้เข้ามาที่นี่เมื่อเร็วๆนี้ อะไร มันยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นมาที่นี่อีกอย่างนั้นเหรอ บิ๊กคิงเบลถามก่อนที่อีซาจะตอบอะไร ดูเหมือนเขาจะตกใจกับเรื่องนั้น ใช่แล้ว พวกเขามีกันอยู่หลายคน แฮนเซนมองไปที่บิ๊กคิงเบลแล้วถาม เจ้าเองก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน นั่นมันเป็นเรื่องแปลกหรือยังไง ฮ่าฮ่า ข้าอยู่ที่นี่ เสียงของบิ๊กคิงเบลตัดขาดไป ที่นี่อะไร แฮนเซนถาม บิ๊กคิงเบลพูด นั่นไม่ใช่ธุระอะไรของเจ้า พวกเจ้ามีโบราณวัตถุติดตัวมาด้วยไม่ใช่หรือยังไง สิ่งมีชีวิตอื่นอีกมากแค่ไหนกันที่มาถึงที่นี่ได้ ตอนนี้ Under Overbearing แก่จนผู้คนมาถึงปราสาทได้ง่ายๆแล้วอย่างนั้นหรอ แฮนเซนรู้สึกแปลกใจที่บิ๊กคิงเบลรู้ว่าเขามีวัตถุโบราณอยู่ และครั้งดูเหมือนจะรู้ในสิ่งที่ไม่ควร ดังนั้นบางทีมันอาจจะเชื่อมต่อกับสมบัติของผู้นำเซเคตไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อย่ามัวเสียเวลาเลย มอบโบราณวัตถุให้กับข้า และเมื่อข้าเปิดคลังสมบัติของเมืองศักดิ์สิทธิ์แล้ว พวกเจ้าจะได้รับสิ่งที่เป็นของของพวกเจ้า บิ๊กคิงเบลลอยตัวอยู่ในอากาศต่อหน้าแฮนเซนขณะที่พูดออกมา เจ้าเอาโบราณวัตถุไปได้ แต่ข้าต้องดูก่อนว่าเจ้ามีความสามารถพอที่จะเอามันไปได้หรือเปล่า แฮนเซนยิ้ม ข้าเกิดมาเป็นระดับเทพเจ้า ข้าเอาชนะผู้คนเป็นพันล้านในจักรวาลแห่งนี้ ข้าแข็งแกร่งที่สุดทั้งในท้องฟ้าและบนผืนดิน แม้แต่ผู้นำเซเคตเมื่อเขาพบข้า เขาก็ยังเรียกข้าว่าพี่บิ๊กคิง นี่เจ้าคิดจะต่อกรกับข้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ บิ๊กคิงเบลมองแฮนเซนด้วยความประหลาดใจ มันไม่ได้คาดคิดว่าแฮนเซนจะเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลย พี่บิ๊กคิง ถึงแม้เจ้าจะแข็งแกร่ง แต่เจ้าก็ควรจะแสดงถึงความแข็งแกร่งนั้น ไม่อย่างนั้นข้าจะเชื่อได้ยังไงว่าเจ้าแข็งแกร่งอย่างที่พูดจริงๆ แฮนเซนพูด ข้าลากตัวพวกเจ้าเข้ามาในนี้ได้อย่างง่ายดาย มันยังไม่เพียงพอหรือยังไง หรือต้องให้ข้าฆ่าพวกเจ้าเพื่อแสดงให้เห็นว่าข้าแข็งแกร่งถึงขนาดไหน บิ๊กคิงเบลมองแฮนเซนอย่างเลือดเย็น ขณะที่มันลอยขึ้นในอากาศอย่างช้าๆ ดูเหมือนว่ามันกำลังจะฆ่าแฮนเซน พี่บิ๊กคิง มันเป็นการแสดงที่ทรงพลัง แต่มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกเรายอมมอบโบราณวัตถุ พี่จะแสดงให้ข้าดูอีกได้ไหม ถ้าพี่ทำให้พวกเรายอมเชื่อได้ ข้าจะมอบโบราณวัตถุให้กับพี่ แฮนเซนยิ้มให้กับบิ๊กคิงเบล เขาคิดว่าบิ๊กคิงเบลค่อนข้างน่าสนใจ และนั่นเป็นแรงผลักดันให้แฮนเซนพูดยั่วยุมัน ระฆังทองแดงครอบหัวของพวกเขา ขณะที่ลากตัวพวกเขาเข้ามาข้างในได้ก็จริง แต่นั่นก็เป็นเพราะพวกเขาไม่ได้เตรียมตัว อีซายังคงไม่ได้แสดงพลังที่แท้จริงของเธอเช่นกัน ดังนั้นแฮนเซนจึงไม่ได้กังวลเกี่ยวกับการทำให้บิ๊กคิงเบลรำคาญ บิ๊กคิงเบลมองแฮนเซนด้วยความดูถูก เพียงแค่เศษเสี้ยวพลังของข้าก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เจ้ายอมเชื่อฟัง แต่ข้ามีวิชาจีโน่ที่ทรงพลังมากเกินไป ให้ข้าคิดวิชาที่อ่อนแอเพื่อแสดงให้พวกเจ้าดูก่อน เผื่อในกรณีที่วิชาจีโน่ของข้าทรงพลังเกินไป และฆ่าพวกเจ้าโดยไม่ตั้งใจ บิ๊กคิงเบลหมุนตัวอย่างช้าๆอยู่ในอากาศราวกับว่ามันกำลังทำการตัดสินใจ มันกระโดดไปบนแผงควบคุมและกดปุ่มหลายปุ่ม หลังจากนั้นวาฬขาวก็ลอยขึ้นสู่พื้นผิวและเปิดปากของมัน ด้านหน้าของห้องควบคุมนั้นมองผ่านดวงตาของวาฬขาวซึ่งทำให้ผู้ที่อยู่ข้างในเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกได้ พวกโง่ทั้งหลาย ข้าจะทำให้พวกเจ้าตายตาสว่างด้วยพลังของข้า ข้าจะแสดงเทคนิคของยอดฝีมือที่ไร้เทียมทานให้พวกเจ้าได้เห็น บิ๊กคิงเบลพูด หลังจากนั้นมันก็หมุนตัวพร้อมกับขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่มีแสงสีเขียวส่องสว่างออกมา ระฆังทองแดงตะแคงข้างและเล็งปากระฆังออกไป หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงตีระฆังดังขึ้นมา คลื่นเสียงที่น่ากลัวพุ่งออกไปจากปากระฆังตูมทั้งทะเลถูกตัดครึ่งด้วยพลังเสียงของระฆัง น้ำแยกออกจากกันและทอดยาวไปจนถึงฝั่งหนึ่งของมหาสมุทร ว้าว หมอนี่มีพลังมหาศาลอย่างที่มันบอกจริงๆ ฮันเซนอึ้งไป พลังของบิ๊กคิงเบลดูเหมือนจะเหนือกว่าของอีซาและราชินีจิ้งจอกจริงๆ อีซาเองก็ดูตกตะลึงเช่นกัน พลังที่บิ๊กคิงเบลปลดปล่อยออกมาเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์อย่างแท้จริง น้ำในทะเลสปิริตศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่แค่น้ำทะเลธรรมดาเช่นกัน อีซาเองก็ไม่คิดว่าตัวเธอเองจะแยกน้ำออกจากกันได้มากขนาดนั้น เป็นยังไง ทีนี้พวกเจ้าเชื่อข้าแล้วสินะ มอบโบราณวัตถุมาให้กับข้าเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ข้าจะไม่ชอบพวกเจ้า ถ้าพวกเจ้ามากับข้า พวกเจ้าจะได้รับประโยชน์อย่างสูง บิ๊กคิงเบลพูดด้วยความภาคภูมิใจ ในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่ เงาของคนสามคนก็ปรากฏตัวเหนือทะเล มันคือราชินีจิ้งจอก กุนซือไว้และคาม เมื่อราชินีจิ้งจอกมองเห็นวานขาวตัวนั้น เธอก็สะบัดหางจิ้งจอกของเธอ พลังเชือกล่องหนพุ่งออกไปพันรอบๆตัวของวานขาวเพื่อจะยกมันออกมาจากทะเล บิ๊กคิงเบลรีบกระโดดไปกดปุ่มบนแผงควบคุม หลังจากนั้นวานขาวก็อ้าปากของมันขึ้นและสร้างหลุมดำขึ้นมาเพื่อส่งแรงดูดเข้าใส่ราชินีจิ้งจอก แต่ราชินีจิ้งจอกกระตุกพลังเชือกและมัดปากของวานขาวเอาไว้ วานขาวไม่สามารถเปิดปากของมันได้ และหลุมดำก็สลายหายไปภายในปากของมัน ฮันเซนรอคอยที่จะเห็นบิ๊กคิงเบลจัดการกับราชินีจิ้งจอก แต่เมื่อเขาหันไปมองเขาก็เห็นว่าบิ๊กคิงเบลนำกระเป๋าขนาดใหญ่ออกมาจากไหนไม่รู้ และมันก็กำลังหนีออกไปทางประตูหลังของวานขาว พี่บิ๊กคิง นี่พี่จะไม่ฆ่านางอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนถามด้วยความสับสน ข้ากำลังยุ่งยุ่ง ตอนนี้ข้าจะปล่อยให้นางมีชีวิตต่อไปก่อน แต่ข้าจะจำนางเอาไว้ ครั้งต่อไปที่ข้าได้เห็นนาง ข้าจะเป่าลมใส่นางเพื่อฆ่านางซะ บิ๊กคิงเบลพูด หลังจากนั้นมันก็ออกประตูหลังไปพร้อมกับกระเป๋าใหญ่ของมัน ฮันเซนและอีซาอึ้งไป พวกเขาไม่แน่ใจว่าควรจะตอบสนองยังไงดี หมอนี่ดูแข็งแกร่งจะตายไป อะไรกันที่ทำให้เขารีบหนีไปอย่างนั้น ฮันเซนหันไปมองอีซาด้วยความสับสน อีซาถอนหายใจและพูด บางทีพลังของมันอาจจะใช้เวลานานกว่าจะฟื้นตัวคืนกลับมา พลังที่เขาเพิ่งจะปลดปล่อยออกไปนั้นอาจจะทำให้เขาสูญเสียพลังเกือบทั้งหมดไป ตอนนี้ฮันเซนก็เข้าใจขึ้นมา มันเป็นเหมือนกับราชาหมอกแดงที่ต้องพึ่งพาพลังงานของมิงหมอกแดงทั้งเจ็ดตัว มันใช้เวลานานอย่างมากในการเก็บรวบรวมพลัง ถ้าบิ๊กคิงเบลหลอกฮันเซนและอีซาไม่สำเร็จ มันก็รู้ว่าต้องวิ่งหนีไป ตอนนี้พวกเราจะทำยังไงกันดี ฮันเซนถามขณะที่มองไปที่อีซา อีซาไม่ตอบ เธอ teleport ไปที่ประตูหลัง ฮันเซนรู้ว่าเธอหมายความว่ายังไง เขาขึ้นขี่กิเลนโลหิตและตามหลังอีซาไป บิ๊กคิงเบลไม่ได้เก่งจริงอย่างที่พูด แต่ถึงอย่างนั้นมันก็คุ้นเคยกับบริเวณโดยรอบเป็นอย่างดี การได้รับข้อมูลจากมันเป็นอะไรที่มีประโยชน์ หลังจากที่พวกเขาออกไปจากวานขาวแล้วร่างกายอีซาก็แวบหายไป กิเลนโลหิตไม่สามารถไล่ตามความเร็วของเธอได้ทัน มันเป็นเหมือนการให้มนุษย์วิ่งแข่งกับรถสปอร์ต ครึ่งเทพถึงจะมีคำว่าเทพอยู่ แต่แก่นแท้ของเขาก็ยังเป็นแค่ระดับราชันอยู่ดี พวกเขายังห่างชั้นกับสิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าที่แท้จริง ฮันเซน อีซาไล่ตามหลังบิ๊กคิงเบลหายตัวไปอย่างรวดเร็ว ในตอนที่ราชินีจิ้งจอกเห็นฮันเซนออกมาจากท้องของวานขาว เธอก็ส่งเสียงเรียกออกมาด้วยความประหลาดใจ ก่อนที่ฮันเซนจะคิดหาหนทางหนีไปได้ ราชินีจิ้งจอกก็มาปรากฏตัวต่อหน้าเขาเพื่อขวางทางพวกเขาเอาไว้ ได้จังหวะพอดีเลย มอบโบราณวัตถุมาให้กับข้า และข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ราชินีจิ้งจอกหรี่ตาและจ้องมองไปที่ฮันเซน แต่ดูเหมือนกับว่าเธอกำลังยิ้มอยู่ พี่สาวคนสวย ท่านทำให้ข้าลำบากใจ ในตอนนี้ข้าไม่มีโบราณวัตถุอยู่กับตัว ฮันเซนดูลำบากใจ ท่านเห็นคนที่เพิ่งวิ่งจากไปนั่นไหม นั่นคือราชินีแห่งมีดอาจารย์ของข้า ข้ามอบโบราณวัตถุให้กับนางไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาดูกันว่าอาจารย์ของเจ้าหรือโบราณวัตถุจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ราชินีจิ้งจอกพูดอย่างเย็นชา ขณะที่พลังเชือกมากมายพุ่งเข้ามารัดตัวฮันเซนกับกิเลนโลหิต แต่ฮันเซนตบรังนกบนหัวของเขา ซึ่งทำให้มันขยายใหญ่ขึ้นเพื่อเป็นโล่ให้กับเขาและกิเลนโลหิต แต่ถึงอย่างนั้นพลังเชือกก็ล้อมรังนกเอาไว้อย่างหนาแน่น และนั่นก็หมายความว่าตอนนี้ฮันเซนไม่สามารถหนีไปไหนอีกได้ น้องชายคนดีของข้า เจ้าคิดว่ารังนกนี่จะปกป้องเจ้าได้อย่างนั้นหรอ ราชินีจิ้งจอกยิ้ม เธอดึงเอาของบางอย่างออกมาจากเอวของเธอ เมื่อฮันเซนมองเห็นมันเขาก็รู้สึกใจคอไม่ดี ที่ราชินีจิ้งจอกนำออกมาคือขลุ่ยหยก มันยาวประมาณหนึ่งฟุตและมีสีครีมที่โปร่งใส มันดูเล็กและบอบบางอย่างมาก ราชินีจิ้งจอกเชี่ยวชาญในพลังเสียงด้วยเหรอเนี่ย รังนกป้องกันเสียงจากภายนอกไม่ได้ แล้วแบบนั้นมันก็จะป้องกันพลังเสียงได้หรือเปล่านะ ฮันเซนคิดกับตนเอง รังนกไม่ใช่ใบเสมาราชาแมลงปีศาจและฮันเซนก็ไม่สามารถใช้พลังเต็มที่ของมันได้ ดังนั้นมันยากที่จะบอกได้ว่ามันจะป้องกันการโจมตีด้วยพลังเสียงได้หรือเปล่า ราชินีจิ้งจอกนำขลุ่ยหยกขึ้นมาที่ริมฝีปาก เธอยิ้มให้กับฮันเซนหลังจากนั้นเธอก็เริ่มเป่าขลุ่ยและสร้างเสียงดนตรีที่ไพเราะออกมา ขลุ่ยนั้นไม่ได้ดังอะไรเป็นพิเศษ แต่มันมีพลังที่เลือนรางออกมาจากขลุ่ย พลังนั้นตรงเข้ามาหารังนก ฮันเซนตกใจ เขารู้สึกตัวว่าเสียงเพลงของขลุ่ยสามารถแทรกซึมผ่านหญ้าแห้งของรังนกได้ เขาได้รับการยอมรับจาก Undying Bird ดังนั้นเขาจึงสามารถใช้รังนกได้ แต่มันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ดี เพราะเขาเปิดใช้งานพลังของรังนกไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถใช้คุณสมบัติในการป้องกันของมันได้ เสียงของขลุ่ยซึมเข้ามาในรังนกราวกับเส้นไหมบางๆที่เข้ามารัดตัวฮันเซนและกิเลนโลหิต ฮันเซนและกิเลนโลหิตพยายามอย่างเต็มที่ที่จะปล่อยตนเองให้เป็นอิสระ แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ไม่สามารถกำจัดเสียงของขลุ่ยได้ ภายใต้อิทธิพลของขลุ่ย ฮันเซนไม่สามารถควบคุมตนเองได้ เขายกรังนกออกและเริ่มคลานออกมาราวกับหุ่นเชิด โอ้ ไม่ โอ้ไม่นะ ฮันเซนรู้สึกแย่ เมื่อฮันเซนค่อยๆเคลื่อนที่ออกมาจากรังนก ราชินีจิ้งจอกก็ยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจ แต่ในจังหวะที่ฮันเซนกำลังถูกดึงออกมาจากรังนกทั้งตัวนั้น สีหน้าของราชินีจิ้งจอกก็กลายเป็นสีหน้าที่ประหลาดใจ คลิง มีดลมปราณสีม่วงพุ่งผ่านอากาศมาด้วยความเร็วสูง มันเป็นเหมือนกับปีศาจที่พุ่งเข้ามาเพื่อฟันใส่ขุยหยกของราชินีจิ้งจอก มีดลมปราณที่ไม่มีที่สิ้นสุดพุ่งเข้ามาฟันใส่ขุยหยกซ้ำๆ หลังจากนั้นก็ฟันไปที่ร่างกายของราชินีจิ้งจอกและส่งเธอกระเด็นออกไป ราชินีจิ้งจอกทำลายมีดลมปราณและยืนนิ่งไป ร่างกายของอีซาแวบมาปรากฏตัวข้างๆฮันเซน ดวงตาของเธอมองสบตากับดวงตาที่งดงามของราชินีจิ้งจอก ราชินีจิ้งจอกรู้สึกราวกับว่าเธอสัมผัสได้ถึงประกายไฟ เจ้าคืออาจารย์ของฮันเซน ราชินีจิ้งจอกยิ้มราวกับดอกไม้แต่ดวงตาของเธอดูเย็นชา ไม่เลวนี่ อีซาตอบ มาก็ดีแล้ว ฮันเซนบอกว่าเจ้าครอบครองโบราณวัตถุอยู่ มอบมันมาให้กับข้า และข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป ราชินีจิ้งจอกพูด อีซาตอบอย่างจริงจัง ข้าไม่เห็นจำได้ว่าต้องเชื่อฟังเจ้า เมื่อได้ยินคำพูดนั้นราชินีจิ้งจอกก็ดูโมโห เธอกวัดแกว่งขลุ่ยหยกและส่งเสียงที่ฟังดูเศร้าสร้อยเข้าใส่อีซา ขณะเดียวกันเธอก็เปล่งเสียงด้วยความโกรธ เจ้ากล้าดียังไง ฮันเซนรู้ว่าบางสิ่งที่เลวร้ายกำลังเกิดขึ้น เขาไม่ได้พูดอะไรและยังคงหลบซ่อนตัวภายในรังนกต่อไป ขณะที่เคลื่อนที่เข้าไปหาวานขาว ตอนนี้สิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าสองคนกำลังต่อสู้กัน สิ่งมีชีวิตธรรมดาไม่สามารถทนต่อคลื่นกระแทกที่เกิดขึ้นได้ ฮันเซนไม่ต้องการจะถูกทำลายกลายเป็นผุยผง โชคดีที่ตอนนี้วานขาวไม่มีเจ้าของ ฮันเซนมีแผนที่จะเข้าไปซ่อนตัวอยู่ข้างในและลองดูซิว่าเขาจะใช้งานมันได้ไหมวานขาวสามารถป้องกันการโจมตีของยอดฝีมือระดับเทพเจ้าได้ ทั้งอีซาและราชินีจิ้งจอกไม่สามารถทำลายร่างกายของมันได้ ด้วยเหตุนั้นมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ทนทานอย่างมาก ถ้าฮันเซนบังคับมันได้ วานขาวก็จะเป็นอะไรที่เหนือกว่ายานรบชั้นสูงซะอีก เมื่อราชินีจิ้งจอก teleport มาจับตัวฮันเซน เธอได้ปล่อยพลังเชือกจากวานขาว และทำให้มันร่วงลงไปในทะเลครึ่งหนึ่งของมันยังคงลอยอยู่เหนือผิวน้ำ ฮันเซนใช้กิเลนโลหิตพาเขาดำลงไปในน้ำ ฮันเซนมีแผนที่จะกลับไปที่ห้องควบคุมของวานขาว ทันทีที่เขาเข้าไปข้างใน เขาก็สังเกตเห็นว่าคามและกุนซือไว้ตามเขามา จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ